ฮะไอ้เหี้ยแก๊งลูกอีเหี้ยไอ้สัตว์ ลูกอีเหี้ยลูกอีซาลูหมา เอาไหมนี่ แล้วเป็นเหี้ยอะไรอะ
Wait on me.
Yeah เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้อย่าคิดจะเทียบรัศมีสัตว์เดี๋ยวพวกกูทำมึงจางอะถ้าพลาดมาเจอพวกกูอาวุธทุกชิ้นคือมึงต้องวางอะไม่สนว่ามึงเป็นใครมึงจำเอาไว้กูตอนตีไอ้สัตว์แล้วมันกูหนักจริงมันทำให้พวกมึงช็อกดิและมือขวาคือสายฟ้านี่คืออีกคนที่พวกมึงกลัวเกรงถ้าห้าวในถิ่นกูเดี๋ยวหน้ามึงกูเข้าไปลัวเองและใน someday พวกกูไม่สนว่าใครใหญ่ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ให้มึงทำความเข้าใจใหม่และมือซ้ายกูคือสุดกูเสกกระสุนทะลุกระบาลและเพียงแค่วินาทีเดียวกูทำให้พวกมึงอันตรธานจุด38เป่าขมับทำมึงดับพวกมึงหลับแบบไม่ฟื้นล้มทั้งยืนไม่มีกลับไอ้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ไทยกล้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกอะกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยีนแปลกกูรัวหมัดไปพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในถิ่นกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้ skill มึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็เพราะใน someday เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมึงมัดกระโตลาดน้ำมันและก็เผาสดมึงอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดเดี๋ยวเจอสนับของอังนังอะกูเชื่อในไม้จีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่ยังไม่ถอยกูตีอีกที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้มาเขือสเต็ปโหดกูจับมีดแล้วก็กระโดดแทงในไฟกูฟรีสไตล์กูเสียไม่ได้มันไม่มีกฎแบนมันรวมกันมาให้หมดถ้าพวกมึงคิดว่าพวกมึงคนจริงมึงโดนกูคิวหมดถ้าหากว่าพวกกูมากันหมดทีมทำไมคือกูให้มึงรู้ดี skill กูจัดจ้านในพวกมึงดีแต่ปาก skill play มึงลองไปหัดบ้างแล้วเจอกันเคกูรับรองว่าพวกมึงกรี๊ดแตกเดี๋ยวพวกมึงงีดแดกในตอนที่มันกูอัดหน้าแล้วปีก็ฝากมาบอกไม่เห็นจะมีสักคนที่เจ๋งจริงก็พวกกูเสียไม่ได้ถ้าพวกมึงห้าวเดี๋ยวมึงได้เห็นดีถ้าเจอกับขุนแผนในพวกมึงเตรียมไปจองเมนมึงจำไว้กูเสียไม่ได้ใน FiveM กูครองเกมที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะ ชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้อะ
จอก จอก โถโก้เหี้ยแก๊งรักหนู จะไปไหนไอ้แก๊งรักหนู สวยเพื่อนสวยเพื่อนรัก
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะที่ผ่านมาตัวกูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้ Get a bank เท่ากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านหนาวแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่หลังกูเสียไม่ได้อยู่ที่ back และตอนนี้กูมาฟูให้มึงดูคนที่แซะปีนี้ของกูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึงโคตรเจือนโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงและกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้แม่งดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากันแบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูรอมึงอยู่ตรงนี้ เอ้ย
ตายสองตายสองนะ
<laughs> ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเฮีย
มีไฟมีไฟเอาดิมีไฟเอาดิ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกู sad เดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เรียกกู dad อ่ะ feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งถลอกแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อ่ะอ๋อตอนนี้คือพวกกูมาแรงสัตว์มึงอย่า
โทษทีว่าพวกกูยืนครบว่ะไอ้กระจอก เฮียแค่นี้1-0แล้วนะฮัลโหลตอนนี้พวกกู1-0แล้วนะเว้ยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยขอบคุณที่มาให้เงิน100,000กูฟรีนะเว้ยขอโทษทีว่ะ บูที่อะไรกูบูไม่เป็น คุยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยฮะคิดว่ามึงเจ๋งมากไงมีอาวุธอะมีอาวุธแล้วมึงเก่งมากไงฮะปัญญาอ่อนเหี้ยกระจอก เหี้ย ลุมบ๊อบแม่งเลย โจนาธานตัวไหนวะไอ้โจนาธานตัวไหนวะ มึงจะกดกูใช่ปะฮะมึงกดให้กูดับให้ได้นะเว้ยมึงดับไฟกูหน่อยดิ
ใครบอกนะ เอาดิเออ
มึงชิวใช่ปะมึงชิวใช่ปะตอนนี้กูก็ชิวกันว่ะ1-0แล้วนะเว้ย
เฮ้ยมัน
โอเคครับโอเคครับโอเค หมอประกาศ cooldown นะครับหมอประกาศ cooldown ด้วยผมขอถ่ายรูปแป๊บ ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งครับหมอเฮ้ยมายืนนี้มายืนนี้ ขาดมายืนนี้แป๊บนึงครับขอถ่ายรูปก่อนครับหมอ
บอกหมอหมอหมอให้มึงชุบบอกหมอบอกหมอ เฮ้ยเอา
เฮ้ยบอก
ตำรวจนี่นั่นดิ
นี่